โดมก็ไม่เล่นไม่รู้เล่นกับใครช่วงนี้เห็นไม่ค่อยได้เข้า
เอ้า รัดคิวเขาดีไหมเนี่ย
โอเค พวกมันไหม
รัดคิวได้แล้ว
เอาเอ็มโฟไหม
I got supplies.
ไม่ใช่ว่ามีคนเหรอมีบอทอยู่ตรงเนี้ย
ตัง ตังในนี้ก่อน ไม่รู้ไหมพี่ มาตังก่อน คุณจีให้ผมผมให้คุณอกพี่เอาไหม
อ๋อนี่ไงคุณสี่เอาพี่พี่
เอามามา
มันเก็บเร็วชิบเป่งเลย
เอามา มาเปรียว เปรียวคุณอกไป
เออได้ได้ได้
นี่เก็บเสียงเอสอ่ะ
ผมไม่เล่นพี่ผม ผมไม่เล่น เอส อาร์ ผมไม่เล่นปืน เป็นไงไหวป่ะเบอร์สาม น็อกหนึ่ง
กี่ตัวประจำโอ้ยหลายตัวไหม
มันจะมาชุบเพื่อนมันแน่เลย ใช่ไหม พี่คูณสาม ใครอัพปืนไม่พออ่ะเบอร์สามเบอร์สี่นี่นี่ที่อัพปืนที่อัพปืน มีสามอันนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ผมผมผมนี่พี่นะ
เปิดกล่องดูดิ
นี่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 
Watch out!
ได้เลยได้เลยผมของขาดอยู่ โดนลุยเตอร์
โอ้โห ไม่ work เลยอ่ะใส่คูณหกไม่ work เลย คุมปืนแม่งไม่อยู่เลย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนปืนก่อน
นี่เข้ามิดดีกว่าพี่มา
Watch out!
เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนแป๊บนึงพี่
คนแล้วพี่ทีนี้คนแล้ว
โอเคแป๊บนึง
มองมอง มองอย่ามาเล่นนั่นเรา
เฮ้ยเบอร์สี่คลิปตรงตัวเนี้ยผมซื้อมาสิบเหรียญนี่นี่เอาป่ะ ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ใช้ได้นะคลิปตรงเนี้ยเฮ้ยคลิปสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมที่ผมซื้อมา
ตรงไหนพี่
นิ่งนะนิ่งนะ ถ้าใส่กับ เอ็ม โฟร์ อ่ะ
I need consumables.
นี่พี่น้ำ คุณจ๋ามาไหมคุณจ๋า
ผมได้แล้วพี่คุณสามผมได้แล้วครับ
I got supplies.
อืม
ไปเข้าวง เฮ้ยมีคนฝั่งเบอร์สี่มีคน
มีมีมีเข้ามาเลยพี่มันอยู่ตรงประมาณพุ่มไม้อะพี่
ไม้เหรอโอเคโอเค กำลังไป
Help!
พี่ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
น้องน้องน้อง
ครับครับครับ
กี่ตัววะเนี่ย น่าจะตัวเดียว
เนี่ยผมไปดูรถก่อนนะ
เดี๋ยวได้จับไป
ไอ้มองมันต้องกลับมาเมื่อกี้
เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ อ๋อสโมก
คานมามันมีเพื่อนมันหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจ
Thank you.
มองเห็นไหม
Help!
โอ้ยอย่ายิงแล้วไหนวะพี่น้ำไอ้จ่าจักมันยิงผมแล้ว
เอ้า มาทางยิงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากเพื่อนเขาก่อน ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
นี่อยู่ด้านในพี่ เอฟอยู่
โอเคโอเค เก็บเสียงเหรอไม่ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอมามาจากฝั่งไหน
ด้านนี้พี่ เมื่อกี้
Watch out!
อ๋อ
เข้ามาข้างในก่อนเนี่ยเข้ามาข้างในก่อน เข้ามาข้างในก่อนพี่น้อง
รีบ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 จับรีบจับลูกพี่รีบจับ
มาก่อนเข้ามาเลย ได้ได้
ข้างหลัง
นั่นนำอยู่ด้านหน้ามาเนี่ยมาเนี่ย ได้ได้ได้
Thank you.
ไปไปไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Help!
อยู่ใกล้มากเลย
โอ้ โดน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  ไม่ไหวว่ะ
เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ตัวเด้งมาเนี่ย
Please recall me.
จะจักเข้าในแล้ว
เอ้า <laughs> เพื่อนตายไปซื้อเพื่อนหน่อยใครมีตังค์ไปซื้อเพื่อนหน่อย
ผมผมผมเดี๋ยวพี่
ผม
เรามีรถไหม
ผมผมโดนลุมอ่ะพี่เมื่อกี้
อยู่ด้านหน้าใช่ไหม
ครับครับไอ้ที่ผมตายอ่ะพี่
อ๋อโอเคโอเค
Thanks.
โดมมาแล้วโดมมาแล้ว
ใช่โดมแจ้งเตือนผมมาแล้ว เมื่อกี้คนชาชักตายปะเห็นวิ่งเข้า
นั่นเลย
เรียนดีขนาดนี้
ก่อนนะ
เรียนดีขนาด
ไม่เข้าก่อนแล้วพี่ไม่เข้าก่อนแล้ว
อ๋อ
มีรถไหมพี่
Help!
โอ้
ไอ้เหี้ยใจชักไหม
แม่งโดน
เพื่อนโดนดักเพื่อนโดนดัก
โดนตรงไหนจับ
เพื่อนโดนดักอยู่พี่
เรียบร้อย พาพี่ดักมั่งเลยดักดักมันเลย
ตอนนี้มันจะเข้าได้หรือเปล่าเราเนี่ย
เออ
ตรงบ้านมีนะเบอร์สามระวังนะเพื่อน ตรงบ้านที่วิ่งเข้าไปอ่ะ
มีโล่นี่ว่า
ใครอยู่กับผมวะเนี่ย
Help!
เข้าคอมปะ
Help!
ไม่อยู่ ไอ้เว้ย ไอ้วายหนู
เพียบเลยบนเขาเพียบเลย
อยู่เขาเพียบเลยพี่
เฮ้ย ตกใจ
เขาเลย
เรียบร้อย
ชิบหาย
ร้อย
เรียบร้อย